สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำเลขปักหลักหน่วยล่างครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นเลขสูตรนะครับที่ผมได้คิดค้นคำนวณเป็นเลขสูตรทั้งหมดมีด้วยกัน 9 สูตรครับ เมื่อได้เลขสูตรคำนวณ 9 สูตรก็จะนับแต้มชนเด่นกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยล่าง เป็นแนวทาง ให้สมาชิกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักหน่วยล่างสรุปเลข 9 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยล่างครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 9 สูตร วิธีการคิดการคำนวณ 9 สูตรนะครับ เมื่อได้เลขสูตร 9 สูตรก็จะนับแต้มชนเด่นกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่น หลักหน่วยล่างครับ ในแต่ละสูตรทั้ง 9 สูตรนะจะนำรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรคำนวณสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 1 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ เท่ากับ1บวก6ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกหน่วยล่าง เท่ากับ1บวก6ได้เท่ากับ7ครับ ได้ 7 เป็นตัวตั้งตั้ง7นะครับ บวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไป ให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 5 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ เท่ากับ5บวก6นะครับ ในสูตรที่ 2 ครับพันบวกหน่วยล่างเท่ากับ5บวก6 5บวก6ได้เท่ากับ 11 ครับ เอา 1 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ได้ 1 ก็นับลดจาก 1 มา 1 แต้มคือ 0 ครับ บวกจากเลข 0 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือ 0 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 เท่ากับ0บวก6บวก6ครับ ในสูตรที่ 3 ครับร้อยบวกหน่วยบวกหน่วยล่างเท่ากับ0บวก6บวก6 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6ได้เท่ากับ 12 ครับ ได้ 12 เอา 2 ตัวหลังเป็นตัวตั้ง นับลดจาก 2 มา 1 แต้มคือ 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 3 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ สูตรที่ 4 ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยบนคือ 2 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 เท่ากับ2บวก6ครับ ในสูตรที่ 4 ครับ หน่วยบนบวกในล่างเท่ากับ2บวก6 2บวก6ได้ครับ8ครับ ได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ นับลดจาก 8 มา 1 แต้มคือ 7 ครับ บวกจากเลข 7 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับ นี่คือสูตรที่ 4 ครับ ต่อไปสูตรที่ 5 ครับ สูตรที่ 5 ให้นำหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครับ หลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วยล่างครับ หลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ออก 2 4 7 หลัก 10 คือ 4 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 เท่ากับ 4 บวก 6 ครับ ในสูตรที่ 5 ครับ 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหน่วยล่างเท่ากับ4บวก6 4บวก6ได้เท่ากับ 10 ครับ เอา 0 ตัวหลังเป็นตัวตั้ง นับลดจาก 0 มา 1 แต้มคือ 9 บวกจากเลข 9 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ครับ นี่คือสูตรที่ 5 ครับ ต่อไปสูตรที่ 6 ครับ สูตรที่ 6 ให้นำหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ออก 5 4 0 หลักร้อยคือ 5 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ เท่ากับ 5 บวก 6 ครับ ในสูตรที่ 6 ครับร้อย3ล่างที่ 3 บวกหน่วยล่างเท่ากับ5บวก6 5บวก6ได้เท่ากับ 11 ครับ เอา 1 ตัวหลังเป็นตัวตั้ง นับลดจาก 1 มา 1 แต้มคือ 0 บวกจากเลข 0 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ นี่คือสูตรที่ 6 ครับ ต่อไปสูตรที่ 7 ครับ สูตรที่ 7 ให้นำหลักหน่วยล่างบวกเลขคงที่คือ 9 ครับ หลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ บวกเลขคงที่คือ 9 เท่ากับ6บวก9ครับ ในสูตรที่ 7 ครับ หน่วยล่างบวก9เท่ากับ6บวก9 6บวก9ได้กับ 15 ครับ เอา 5 ตัวหลังเป็นตัวตั้ง นับลดจาก 5 มา 1 แต้มคือ 4 ครับ บวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ นี่คือสูตรที่ 7 ครับ ต่อไปสูตรที่ 8 ครับ สูตรที่ 8 ให้นำหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ บวกตัวเองคือหลักหน่วยล่างคือ 6 ครับ เท่ากับ6บวก6ครับ ในสูตรที่ 8 ครับ หน่วยล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับ6บวก6 6บวก6ได้กับ 12 ครับ เอา 2 ตัวหลังเป็นตัวตั้ง นับลดจาก 2 มา 1 แต้มคือ 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 8 ครับ ต่อไปสูตรที่ 9 ครับ สูตรที่ 9 ให้นำหลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างครับ หลัก 10 ล่างคือ 0 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ 6 เท่ากับ0บวก6ครับ0บวก6ได้เท่ากับ 6 นะครับ ในสูตรที่ 9 ครับ 10 ล่างบวกตัวแรกครับ0บวก6 0บวก6ได้กับ6นะครับได้ 6 เป็นตัวตั้งนะครับได้ 6 เป็นตัวตั้งก็เขียน 6 นะครับบวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัวกันละครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 9 ครับเมื่อได้เลขสูตรทั้ง 9 สูตรก็จะสรุปเลข 9 สูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยล่างมานับแต้มชนเด่นกันนะครับตั้งแต่เลข 1 ครับจะชนกี่สูตรครับเลข 1 ครับ เลข 1 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับเลข 1 ชน 9 สูตรเป็นตัวที่ 1 ครับ เลข 1 ครับชน 9 สูตรครับต่อไปเลข 2 ครับ นับแต้มเลข 2 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับเลข 2 ชน 9 สูตรเป็นตัวที่ 2 ครับเลข 2 ครับ 9 สูตรครับต่อไปเลข 3 ครับ เลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร สูตรที่ 7 เลข 3 ไม่มีครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ไม่มีเลข 3 ก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลข 4 ครับนับแต้มเลข 4 ครับเลข 4 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับเลข 4 ชน 9 สูตร เป็นตัวที่ 3 ครับ 4 ครับชน 9 สูตรครับต่อไปเลข 5 ครับ นับแต้มเลข 5 นะครับเลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร สูตรที่ 9 ไม่มีเลข 5 ครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ไม่มีเลข 5 ข้ามไปนะครับต่อไปเลข 6 ครับ นับแต้มเลข 6 นะครับสูตรที่ 1 ไม่มีเลข 6 นะครับสูตรที่ 1 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ไม่มีเลข 6 ก็ข้ามไปเลยครับเลข 6 ไม่มีครับข้ามไปครับต่อไปเลข 7 ครับ นับแต้มเลข 7 ครับเลข 7 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับเลข 7 ชน 9 สูตรนะครับเลข 7 ครับ 9 สูตรครับ เลข 7 นะครับเป็นตัวที่ 4 เลข 9 สูตรครับต่อไปเลข 8 ครับ นับแต้มเลข 8 นะครับเลข 8 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร สูตรที่ 5 ไม่มีเลข 8 ครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 เลข 8 ไม่มีครับต่อไปเลข 9 ครับ นับแต้มเลข 9 ครับเลข 9 1 สูตร สูตรที่ 2 ไม่มีเลข 9 ครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีเลข 9 ก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 ไม่มีเลข 0 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไม่มีเลข 0 ครับครบทั้ง 10 ตัวเลขครับทั้ง 10 ตัวเลขที่ชนหลักหน่วยครับ ที่ชนหลักหน่วยทั้งหมดนับแต้มชนเด่นนะครับ10 ตัวเลขชนหลักหน่วยนับแต้มชนเด่นได้เลขอยู่ที่ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวนะครับมี 1 2 4 7 ครับ 1 2 4 7 นับชนเด่นนะครับ ทั้ง 9 สูตรสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 ทั้ง 9 สูตรครับ ทั้ง 9 สูตรสรุปเลขชนเด่น ด้านหลักหน่วยล่างได้ 4 ตัวครับ 1 2 4 7 ครับ 1 2 4 7 เด่นชัดที่สุดน่าจะเป็นที่ เลข 4 ครับ น่าจะมาที่เลข 4 ครับ มาลุ้นครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลข ปักหลักหน่วยล่างครับ สรุปเลข 9 สูตรชนกัน นับแต้มชนเด่นเลข 4 ตัว 1 2 4 7 เน้นไปที่เลข 4 จะมาหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับ คำนวณตามสถิติย้อนหลังจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเลขปักหลักหน่วยล่างสรุปเลข 9 สูตรชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ เป็นแนวทางให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ